ด่วนคืนนี้รับมือฝนฝนตกแรงมากบางจุดระวังน้ำท่วมขังรอระบาย 42 จังหวัดฝนมาแรงคืนนี้พยากรณ์อากาศกลับมาพบกันอีกครั้งกับจังหวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศทางเพจและ YouTube ฝนฟ้าพยากรณ์วุฒิพรลุงพิลาชัยทาง Facebook วันพุธที่ 3 กันยายนในช่วงเย็นคืนนี้แอดมินจะพามาดูและติดตามพื้นที่เสี่ยงฝนรวมถึงแนวโน้มฝนหลังจากนี้เป็นต้นไปจะเป็นเช่นไรกันบ้างเราจะมารับชมรับฟังข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับในช่วงนี้ก็เป็นช่วงนาทีทองสำหรับบริเวณพื้นที่ที่มีฝนตกน้อยอย่างเช่นบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างภาคกลางภาคตะวันออกภาคใต้รวมถึงอีสานทางตอนกลางถึงตอนล่างนะครับก็เป็นบางจุดบางพื้นที่ที่ยังรอน้ำรอฟ้ารอฝนในการทำเกษตรกรรมแอดมินเชื่อว่าหลายพื้นที่ในช่วงนี้รอน้ำรอฟ้ารอฝนในการทำเกษตรกรรมนะครับเพราะบางทีฝนมืดมาจริงแต่ปริมาณของฝนที่ตก5วันแล้วก็ยังไม่พอขันไม่พอกระมังไม่พอคูไม่พอที่จะได้รับน้ำในการทำเกษตรกรรมเลยนะคะนาข้าวก็ยังคงแห้งแล้งรอน้ำรอฟ้ารอฝนที่จะมาช่วยเติมเต็มให้ต้นข้าวเจริญเติบโตงอกงามเพราะในบางพื้นที่ต้นข้าวยังคงแคละแกลนอยู่นะครับยังรอน้ำที่จะมาช่วยชโลมให้เติบโตและหญ้าในบางพื้นที่ก็ขึ้นเต็มต้นข้าวเลยนะครับ หวังว่าจะมีน้ำมาอัดไว้เพื่อที่จะให้หญ้าตายและเตรียมที่จะหว่านปุ๋ยเพื่อให้ต้นข้าวเจริญเติบโตและแตกกองอกงามออกเม็ดออกหน่วยเพราะเป็นช่วงของฤดูของการหว่านปุ๋ยกันแล้วนะครับกันยายนถ้าไม่หว่านเดือนนี้ไม่รู้จะไปหว่านเดือนไหนแล้วนะครับเพราะเป็นช่วงของในทุกๆปีที่จะเริ่มมีการหว่านปุ๋ยรอบที่2ของปีนะครับที่จะเตรียมเร่งของการเจริญเติบโตงอกงามและการผลิดอกออกผลของต้นข้าว เพราะในปีนี้แอดมินทราบมาว่าในหลายพื้นที่เลยนะครับยังคงรอน้ำรอฟ้ารอฝนในการทำเกษตรกรรมเหมือนเดิม สภาพฝนก็ยังคงเป็นเหมือนเดิมแอดมินก็รอเช่นกันนะครับเมื่อวานนี้ฝนตกหนักบริเวณพื้นที่อุบล4ชั่วโมงเต็มเลยนะครับตกอย่างหนักอย่างแรงเลย แอดมินคาดว่าฝนจะมาที่บริเวณพื้นที่ศรีสะเกษแต่ก็เป็นการคาดหวังที่เป็นลมๆแรงๆฝนที่ตกจริงก็ตกอยู่บริเวณพื้นที่อุบลหลังจากออกจากอุบลก็เตรียมสลายตัวมีบางจุดที่เคลื่อนตัวไปที่สุรินทร์บุรีรัมย์รวมถึงบริเวณพื้นที่นครราชสีมามีร้อยเอ็ดสารคามยโสธรบางจุดที่ได้รับน้ำฝนแต่ก็เป็นบางจุดบางพื้นที่นะครับแต่พื้นที่โดยส่วนใหญ่ฝั่งล่างก็ยังคงไม่ได้รับน้ำในการทำเกษตรกรรม ลักษณะของฝนที่ตกในปีนี้ทำไมถึงไม่ได้รับน้ำฝนก็ตกดีตกบ่อยนะครับแต่ปริมาณฝนไม่ได้เลย ตกก็ตกปริมาณน้อยตกบ่อยก็จริงนะครับ แต่ในด้านของการตกหนักนะครับจะมีอยู่ประมาณเดือนละครั้งแต่ทุกๆปีฝนไม่ได้ตกบ่อยขนาดนี้นะครับ 2-3 วันตกครั้งแต่ปริมาณฝนที่ตกตกหนักพอตกหนักมาครั้งแรกก็มาซ้ำ2ซ้ำ3ซ้ำ4ทำให้มีน้ำในการทำเกษตรกรรม แต่ลักษณะของฝนที่ตกในปีนี้ ฝนตกปริมาณน้อยถึงจะมีตกหนักเข้ามาบ้างแต่ก็ไม่มีซ้ำสองซ้ำสามซ้ำสี่นะครับจึงทำให้ปริมาณน้ำยังคงไม่ได้เหมือนเช่นเคยนะครับหลายพื้นที่แอดมินเชื่อว่ายังคงเป็นเช่นนี้เหมือนกับบริเวณพื้นที่อีสานทางตอนล่างในขณะนี้ที่ยังรอน้ำรอฟ้ารอฝนในการทำเกษตรกรรมถึงแม้ว่าจะเกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากก็ท่วมพื้นที่ของการเกษตรแต่บริเวณพื้นที่นาดอนที่ยังไม่ได้รับน้ำเขาต้องการน้ำฝนนะครับไม่ได้ต้องการน้ำที่เกิดจากการไหลหลากเข้ามาเพราะน้ำที่เกิดจากการไหลหลากเข้ามาย่อมไม่สร้างผลดีอะไรทั้งสิ้นนะครับย่อมจะเป็นผลเสียที่มีการพัดพาในด้านของเศษโคลนเศษต้นไม้กิ่งไม้มาด้วยรวมถึงปริมาณน้ำที่มากเกินไปไม่ใช่น้ำที่เกิดจากธรรมชาติที่เกิดจากฝนที่มาช่วยชโลมซึ่งน้ำฝนที่มันช่วยชโลมจะเป็นน้ำที่เย็นน้ำที่ตกลงมาจากฟากฟ้าทำให้ต้นข้าวเจริญเติบโตงอกงามชุ่มชื้นพลิกพื้นแผ่นดินให้มีการอุดมสมบูรณ์ดังนั้นหลายพื้นที่แอดมินยังคงเชื่อว่านะครับในเดือนนี้จะได้รับน้ำในการทำเกษตรกรรมรวมถึงบริเวณพื้นที่โซนบ้านของแอดมินเช่นกันเป็นกำลังใจให้ในทุกพื้นที่นะครับแอดมินเชื่อว่าในหลายๆท่านยังคงรอน้ำรอฟ้ารอฝนในการทำเกษตรกรรม ขอให้ได้รับฝนกันโดยเร็วนะครับ เดี๋ยวนี้จะพามาเช็คพิกัดมาปักหมุดพื้นที่ฝนกันนะครับ 18 นาฬิกา 3 กันยายนฝนเน้นบริเวณพื้นที่พิษณุโลก 8.2 พิจิตร 9 นครสวรรค์ 4.6 อุทัยธานี 8.3 ลานสัก 3 หันคา 11.5 สะโบด 7.7 วงเวียนสระแก้ว 12.5 พระนครศรีอยุธยา 19.7 ห้วยกระเจา 13 กาญจนบุรี 10.2 กรุงเทพมหานคร 6.1 ฉะเชิงเทรา 4.3 ปราจีนบุรี 4.6 21 นาฬิกา 3 กันยายน นครสวรรค์ 7.8 วิเชียรบุรี 4.3 นครราชสีมา 12.1 พระนครศรีอยุธยา 7 ขอนแก่น 8.6 อุดรธานี 4.3 เวียงจันทร์ 5.2 โพชัย 4.7 เที่ยงคืน 4 กันยายนฝนเน้นบริเวณพื้นที่ นากลาง 11 อุดรธานี 1.8 พรเจริญ 7.5 นาว่า 7.2 บ้านธาตุ 6.8 บ้านนาคำ 8.4 ขอนแก่น 8.2 บ้านดงสวรรค์ 4 สกลนคร 4.1 กุชินาราย 5 กาฬสินธุ์ 3.7 ร้อยเอ็ด 5.4 พยัคฆภูมิพิสัย 5 ยโสธร 4.1 ศิลาลาด 5.3 ศรีสะเกษ 8.4 อุบลราชธานี 5.5 หลังจากนั้นก็ยังคงมีตกนะคะปริมาณการกระจายตัวของฝนลดลงบ้างและจะเริ่มอีกครั้งในช่วงบ่าย 4 กันยายน 2568 ต่อไปนี้จะพาไปดูการพยากรณ์อากาศในคืนนี้ถึงวันพรุ่งนี้ 3-4 กันยายน 2568 พยากรณ์อากาศในอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้านี้นะครับ ภาคเหนือฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ตกหนักบางพื้นที่จังหวัดอุตรดิตถ์ สุโขทัย ตาก กำแพงเพชร พิษณุโลก พิจิตร และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด 22-24 องศาและสูงสุด 30-33 องศาลมแปรปรวน ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 ฝนตกหนักบางพื้นที่ จังหวัดชัยภูมิ ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มุกดาหาร มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ และอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุด 22-25 องศา และสูงสุด 28-33 องศาลมแปรปรวน ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 ตกหนักบางพื้นที่ จังหวัดนครสวรรค์ ชัยนาท สุพรรณบุรี ลพบุรี พระนครศรีอยุธยา สระบุรี กาญจนบุรี และราชบุรี อุณหภูมิต่ำสุด 23-24 องศา และสูงสุด 33-34 องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออก ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 ฝนตกหนักบางพื้นที่ จังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา สระแก้ว ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศา และสูงสุด 31-34 องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร กรุงเทพมหานครปริมณฑลฝนร้อยละ 70 ตกหนักบางพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 25-26 องศา และสูงสุด 32-35 องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศภาคใต้ฝั่งตะวันออก ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ส่วนมากเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร และสุราษฎร์ธานี อุณหภูมิต่ำสุด 22-25 องศา และสูงสุด 31-34 องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 1-2 เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร และบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝนร้อยละ 70 ตกหนักบางพื้นที่ จังหวัดระนอง พังงา และภูเก็ต อุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศา และสูงสุด 29-34 องศา ตั้งแต่ภูเก็ตขึ้นมา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 20-40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 2-3 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร และตั้งแต่กระบี่ลงไป ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ขอให้ทุกท่านติดตามพยากรณ์อากาศ ประกาศคำเตือนอย่างใกล้ชิด หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะ อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อรับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ